สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องของ Suwanya Lehtioe นะคะทุกคน เราก็เดินขึ้นมาถึงนี่แล้วนะทุกคน เดี๋ยวพาไปเดิน ไปตรงไหนก่อนเนาะ ไปตรงนี้ก่อน ดูพระธาตุ เออเออ แล้วค่อยไปดูตรงนู้นนะทุกคน อืม โอ้ที่เรา ที่เรามองมานะทุกคนเนี่ย นี่ สวย สวยงาม อืม นี่ ที่ไกลๆที่เรามองมาตอนนั้น เสียงคน นี่ ดูยอดเขา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เหนื่อยได้การอยู่นะทุกคน เฮ้ย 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 โอ้โห เจดีย์ ใจเต้นตุบๆอยู่เด้อ โอ้โห เนี่ยที่เรามองมา มันขึ้นได้นะทุกคน แต่เราไม่ขึ้น เราเคย นู่นเพชรดู ดูเมืองเพชร เนี่ยเห็นหมดเลย เห็นเพชรบุรีหมดเลย นี่ นี่ เพชรบุรี ดูดิ เห็นไหมทุกคน อุ้ยหอบเหมือนกันนะ เฮ้ยสวย นี่เราก็จะเดิน เดินรอบๆนะ รอบๆเจดีย์ เดินรอบเจดีย์ นี่ทุกคนดูดิ ดูความสูง กี่ร้อยปีกี่พันปีอะนี่ ราชการ เท่าไหร่ จำบ่ได้ <laughs> มีโอ่งด้วย นี่ แล้วก็มีที่เก็บพระเลยอะไรเนี่ย คนมันเข้าไปได้นะแต่เราไม่เข้า เรามาคนเดียว เดินคนเดียว นี่ ดูฝั่งนี้ ยอดเขาวัง สูงคอตั้งใครเคยร้อง ร้องเพลงสาวเพชร สาวเพชรบุรีเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นอีกนะคะทุกคน นั่นน่ะ ที่เรามองมาจากนู้นนะทุกคน นี่เขาจะมีช่องแบบนี้ให้ นี่เราจะไปวัด วัดแก้วน้อยอะไรนู่นนะ <laughs> เราก็เดินมาเองมาคนเดียวนะทุกคน เพราะว่าน้องเขาปวดหลัง น้องแจงปวดหลัง เนี่ยเราจะเดินไปตรงนู้นนะ วัด แก้วน้อย <laughs> ก็มีคนขึ้นมาอยู่ <laughs> โอ้โอ โอ้น้องคนเล็กเขาก็เดินเก่งนะนี่ เออ เออ เก่งเก่ง เราก็เดิน เดินต่อไปทุกคน เราก็จะเดินต่อไปต่อไป <laughs> เนี่ยทางลงนะทุกคน โอเค เนี่ยทุกคนเราเดินขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้เราก็เดินลงมาข้างล่างแล้ว ดู ที่เราขึ้นไปเมื่อกี้นะ เจดีย์ เดี๋ยวเราจะไป วัดแก้วน้อย เออเออ เออเออโอ้ อากาศก็โอเคอยู่นะเพราะมีต้นไม้ ไม่ร้อนมาก เขาก็มีน้ำขายนะทุกคน มีน้ำมีอะไรขาย เนี่ยคนนี้เขาเดินคนเดียว น่ารักจัง พูดไทยน่ารัก ตรงนี้ก็เป็นศาลา ศาลา ศาลาอะไรสักอย่างนะทุกคน ศาลาอะไรสักอย่าง ก็มีคนเฝ้านะ อืม สวย สวยงาม บอกว่าระวังลิง ทุกคน ตึงตะลึงตึงเซ สวยนี่ทางลง เดี๋ยวตอนเราลง นี่ ขึ้นมาข้างบนนี่ทุกคน โอ้โห วัดแก้วน้อยนี่ทุกคนเราก็มาถึงกันได้ นี่ วัดแก้วน้อย ไป เดินไป โอ้ สู้สู้ <laughs> สู้สู้ สู้อยู่คนเดียว สู้อยู่คนเดียว นี่มาคนเดียวเลยนะทุกคน นู่น สามารถเดินอ้อมไปทางโน้น แต่เราไม่เดิน เราเดินขึ้นข้างบน โอ้ย นี่เขาเรียกวัดแก้วน้อยทุกคน ดู สวยไหม โอ้ สวยงาม เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นข้างบน อ้าวห้ามขึ้น อันตรายอ๋อ ก็ไม่ได้ขึ้นนะทุกคน อ๋อ เมื่อก่อนขึ้นได้นะทุกคน เนี่ย แสดงว่ามันสำรุดนะ นู่น ห้ามขึ้น ห้ามขึ้น อันตราย ดูข้างล่าง เนาะทุกคน เนี่ยสวยไหม เขาห้ามขึ้นเนาะข้างบนน่ะ ดูสิ อืม นี่ก็จะรอบๆก็ มีพระ ขึ้นไปดูข้างบนนี่ทุกคน อ้าวลงเมื่อกี้ไม่เห็นเห็นเลย โอ้ดูเพชรบุรีทุกคน ดูเมืองเพชร ดูสิเห็นทุกซอกทุกมุมของเมืองเพชรบุรีเลย ดูความสวยงาม ของเมืองเพชรบุรี ดูทุกคน อืม โอ้โห นี่ นู่น นู่นที่เราเดินมาเมื่อกี้นะทุกคนเลย ตรงนู้นนะทุกคนที่เราเดินมานะเนาะ นู่น ดูเมืองเพชร เพชรบุรี อ่าโอเค นู่นนะทุกคนที่เราเดินมา ไม่ใช่ใกล้ๆนะเห็นไหมทุกคน เราเดินมานู่นนะเนี่ยเนี่ยที่เราเดินมาเมื่อกี้ โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย